ขึ้นแท่นลูกทุ่งสาวปีทองไปเรียบร้อย "เวียง นฤมล" เจ้าของเพลงฮิต "แฟนเก่ากลับใจ" "น้องบ่ได้ต้องการอิหยัง" กระแสเพลงส่งให้เวียงมีคิวคอนเสิร์ตติดต่อไม่ขาดสาย เดินสายแทบไม่มีเวลาพัก มีคิวที่วางไว้ยาวถึงปีหน้า พอโชว์หน้าเวทีแฟนๆร้องเพลงตามเวียงได้กระหึ่ม รับมาลัยแบงค์คล้องคอแน่นๆการันตีความปังของสาวน้อยนิสัยดีคนนี้ เวียงเผยว่า "ตอนนี้มีงานคอนเสิร์ตติดต่อเข้ามาทุกวันเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณเจ้าภาพงานทุกงานรวมถึงแฟนคลับแฟนเพลงที่ให้กำลังใจเวียงหน้าเวที และที่ส่งกำลังใจมาด้วยนะคะ ถือว่าทำงานหนักอยู่ค่ะ แต่มีความสุขที่สุด ยิ่งเวลาแฟนเพลงร้องเพลง "แฟนเก่ากลับใจ" และ "น้องบ่ได้ต้องการอิหยัง" รวมถึงเพลงอื่นๆของเวียงได้ และซาบซึ้งใจมากๆ ต้องขอบคุณทุกการรับชมรับฟังและกำลังใจทุกช่องทางมากๆค่ะ เวียงฝากผลงานทั้ง 5 เพลงในอัลบั้ม "โอ้ ล่ะ หนอ...หมอลำ" ไว้ด้วยนะคะ รับชมได้ที่ช่องยูทูบ Grammy Gold Official ขอบคุณหลายๆค่ะ ปีนี้คือ เวียงชีวิตสุดาพีคไร้ข้อสงสัยจริงข่าวข่าวลูกทุ่งข่าวเข้มข้นคนลูกทุ่ง ข่าวลูกทุ่งเพศข่าวบันเทิงลูกทุ่งยอดนิยมอันดับ